ธรรมบรรยายเกิดมาทำไม การแสวงหาความหมายแห่งชีวิตในพุทธธรรม บทนำ คำถามนิรันดร์ของมวลมนุษย์ กราบเรียนพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป และเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ ขออนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่า มาร่วมกันศึกษาและฟังธรรมะ ซึ่งเป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจให้ได้พบกับความสงบและปัญญา คำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไม เป็นคำถามที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ทุกชนชั้นวรรณะ ทุกศาสนา และทุกความเชื่อ ได้ตั้งคำถามกับตัวเองมาโดยตลอดนับตั้งแต่เราเริ่มรู้เดียงสา ตระหนักถึงการมีอยู่ของตนเองบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด มีความสุขหรือทุกข์ ยากดีมี มีจนเพียงใด คำถามนี้ก็มักจะผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของเราอยู่เสมอ มันเป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากส่วนลึกของจิตใจ ที่ต้องการค้นหาความหมายและจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การดิ้นรนและการเปลี่ยนแปลง การที่เราจะใช้ชีวิตไปวันๆโดยปราศจากซึ่งความเข้าใจในเหตุผลของการเกิด ย่อมนำมาซึ่งความสับสน ความไม่มั่นคง และความว่างเปล่าภายในจิตใจ บางคนอาจแสวงหาความหมายจากวัตถุภายนอก จากลาภ ยศ สรรเสริญ หรือแม้แต่จากความรัก ความสัมพันธ์ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นผ่านไป หรือไม่สามารถเติมเต็มความปรารถนาได้อย่างถาวร เราก็อาจกลับมาเผชิญหน้ากับคำถามเดิมนี้ อีกครั้งด้วยความรู้สึกอ้างว้าง หวนคิดไปว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตนี้มีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ในวันนี้เราจะมาพิจารณาคำถามอมตะนี้ภายใต้ร่มเงาแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ทรงค้นพบและเปิดเผยสัจธรรมเกี่ยวกับการกำเนิด การดำรงอยู่ และการดับไปของสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ได้เพียงแต่ให้คำตอบแก่คำถามว่าเราเกิดมาทำไมเท่านั้น แต่ยังทรงชี้ทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ และการค้นพบความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ หนึ่ง การปฏิเสธความหมายที่ผิด เกิดมาทำไมเพื่อเสพสุข หรือเพื่อสะสม เมื่อเราถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม คำตอบแรกๆที่มักจะผุดขึ้นมาในใจของคนส่วนใหญ่ มักจะเกี่ยวข้องกับการแสวงหาความสุขทางโลก การตอบสนองกิเลสและการสะสมสิ่งต่างๆ โลกทัศน์ที่มุ่งเน้นการแสวงหาความสุขทางโลก กามสุข มนุษย์หลายคนเข้าใจว่าการเกิดมาก็เพื่อที่จะได้เสพสุข สุขจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่าพึงพอใจ สุขจากการกินอาหารอร่อยๆ สุขจากการได้ฟังดนตรีไพเราะ สุขจากการได้เห็นสิ่งสวยงาม สุขจากการได้นอนหลับสบาย หรือสุขจากการได้มีคู่ครองที่ถูกใจ ความคิดเช่นนี้ทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการแสวงหาวัตถุปลนเปลือ เพื่อตอบสนองความต้องการของประสาทสัมผัสทั้งห้า การสะสมทรัพย์สิน อำนาจ ชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรืออำนาจบารมี เราคิดว่าการมีสิ่งเหล่านี้มากๆ จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง มีความสุข และได้รับการยอมรับจากสังคม เราจึงทุ่มเทชีวิต แรงกาย แรงใจเพื่อแข่งแย่งแข่งขัน สะสมสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อจำกัดและความไม่ยั่งยืนของความสุขทางโลก แต่เมื่อพิจารณาอย่างถ่องแท้ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว เราจะพบว่าความสุขที่เกิดจากการเสพกามคุณและการสะสมสิ่งต่างๆนั้น ล้วนแต่เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ความสุขทางกาย ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลา รสชาติอาหารที่อร่อยวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจเบื่อหน่าย รูปที่สวยงามวันนี้ พรุ่งนี้ก็มีริ้วรอย ความเจ็บป่วยเข้ามาเยือน ความสุขจากการสัมผัสเป็นเพียงชั่วคราว เมื่อผัสสะเปลี่ยนไป ความสุขนั้นก็หายไป หรือกลับมาเป็นความทุกข์แทน ทรัพย์สิน อำนาจ ชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้ก็เช่นกัน มีได้ก็เสื่อมได้ ลาภยศสรรเสริญเป็นของไม่เที่ยงแท้ วันนี้มีคนสรรเสริญ พรุ่งนี้อาจมีคนนินทา วันนี้มีอำนาจ พรุ่งนี้อาจหมดอำนาจ ทรัพย์สินที่สะสมไว้ก็ไม่สามารถติดตามเราไปได้เมื่อเราละจากโลกนี้ไป และยิ่งไปกว่านั้น การยึดติดในสิ่งเหล่านี้ยังนำมาซึ่งความทุกข์จากการหวาดระแวง การหวงแหน และความกังวลว่าจะสูญเสียอีกด้วย สอง ความจริงของชีวิต ทุกข์คืออะไร เมื่อเราปฏิเสธความหมายที่ผิดไปแล้ว เราจำเป็นต้องหันมาเผชิญหน้ากับความจริงที่สำคัญที่สุด ประการหนึ่งในชีวิต นั่นคือทุกข์ พระพุทธองค์ได้ค้นพบและเปิดเผยสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นรากฐานสำคัญในการตอบคำถามว่า เราเกิดมาทำไม อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ สภาพที่ทนได้ยาก ภาวะที่ไม่เที่ยงแท้และยึดถือไม่ได้ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่ปรารถนาเป็นทุกข์ การไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ โดยย่อแล้ว อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เรายึดมั่นว่าเป็นตัวตนของเรา การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เท่ากับว่าเราได้นำพาตนเองเข้ามาในดินแดนแห่งทุกข์นี้แล้ว สมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาสาม ได้แก่ กามตัณหา ความทะยานอยากในกามคุณทั้งห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องการคงอยู่
วิภวตัณหา ความทะยานอยากในความไม่มี ไม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องการที่จะดับสูญ ตัณหาเหล่านี้เองที่ผลักดันให้เรากระทำสิ่งต่างๆ และนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด นิโรธ ความดับทุกข์คือนิพพาน เป็นสภาวะที่ตัณหาและกิเลสทั้งปวงดับสิ้นไป ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งมั่นชอบ ซึ่งสามารถสรุปรวมได้ในไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา การทำความเข้าใจในเรื่องทุกข์ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต แต่เป็นการมองเห็นความจริงของชีวิตตามที่เป็นจริง ว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ย่อมหนีไม่พ้นความทุกข์นานับประการ การยอมรับและเข้าใจว่า การเกิดคือการนำพาซึ่งทุกข์ เป็นก้าวแรกที่สำคัญยิ่ง ในการที่เราจะค้นพบจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเกิด และหาทางออกไปจากกองทุกข์นี้ สาม กลไกแห่งการเกิด กฎแห่งกรรม และปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า การเกิดนำมาซึ่งความทุกข์ และตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ คำถามต่อมาคือ อะไรคือกลไกที่ทำให้เราต้องกลับมาเกิดแล้วเกิดอีก พระพุทธองค์ทรงอธิบายกลไกนี้ด้วยหลักธรรมสำคัญสองประการ คือกฎแห่งกรรม และปฏิจจสมุปบาท กฎแห่งกรรม กรรมหมายถึงการกระทำทั้งทางกาย วาจา ใจ ที่ประกอบด้วยเจตนาหรือความจงใจ กรรมมีทั้งกรรมดี คือกุศลกรรม และกรรมชั่ว คืออกุศลกรรม กรรมดี การกระทำที่ประกอบด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา การให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ย่อมนำมาซึ่งผลที่ดีงามคือความสุข ความเจริญในภพชาติต่อไป กรรมชั่ว การกระทำที่ประกอบด้วยโลภะ คือความโลภ โทสะ ความโกรธ โมหะ คือความหลง เช่น การเบียดเบียนผู้อื่น การลักขโมย การพูดปด ย่อมนำมาซึ่งผลที่ไม่ดี คือความทุกข์ ความเดือดร้อน กฎแห่งกรรม ทำงานเหมือนเมล็ดพืชที่เราปลูกไว้ เมล็ดพืชแต่ละชนิด ย่อมให้ผลที่แตกต่างกันไปตามชนิดของเมล็ดฉันใด การกระทำของเราก็ย่อมให้ผลที่แตกต่างกันไป ตามเจตนาและลักษณะของกรรมฉันนั้น เราเกิดมาเพราะมีเหตุปัจจัย และเหตุปัจจัยนั้นคือกรรม ที่เราได้สั่งสมไว้ในอดีตชาติ และกรรมเหล่านี้เองที่เป็นตัวกำหนดภพภูมิและวิถีชีวิตของเราในปัจจุบันชาติ และจะส่งผลต่อไปในอนาคตชาติด้วยเช่นกัน ปฏิจจสมุปบาท เป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งปวง โดยอาศัยเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาลอยๆ หรือปราศจากเหตุปัจจัย การเกิดของเราก็เช่นกัน เป็นส่วนหนึ่งของวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ สิบสอง ห่วง ตั้งแต่ต้นจนจบ อวิชชา คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เป็นปัจจัยให้เกิด สังขาร คือเจตนาเครื่องปรุงแต่งกรรม เป็นปัจจัยให้เกิด วิญญาณ คือความรู้แจ้งอารมณ์ เป็นปัจจัยให้เกิด นามรูป คือสภาพที่เป็นนามและรูป ได้แก่ขันธ์ห้า เป็นปัจจัยให้เกิด สลายตนะ คืออายตนะหก คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นปัจจัยให้เกิด ผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะกับอารมณ์ เป็นปัจจัยให้เกิด เวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ เป็นปัจจัยให้เกิด ตัณหา คือความทะยานอยาก เป็นปัจจัยให้เกิด อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เป็นปัจจัยให้เกิด ภพ คือภาวะแห่งการมีชีวิต การดำรงอยู่ เป็นปัจจัยให้เกิด ชาติ คือการเกิด ชรามรณะ คือความแก่และความตาย ความโศกเศร้า คร่ำครวญ ความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ก็เกิดขึ้นครบถ้วน วงจรนี้หมุนวนไปไม่สิ้นสุด ตราบใดที่เรายังคงมีอวิชชา คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ และยังมีตัณหา คือความทะยานอยากอยู่ เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ต่อไปเรื่อยๆ เราเกิดมาเพราะมีอวิชชาเป็นตัวนำ และกรรมเป็นตัวผลักดัน การทำลายวงจรนี้ทำได้ด้วยการทำลายอวิชชา ด้วยการเจริญปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ซึ่งจะนำไปสู่การดับตัณหาและอุปทานในที่สุด สี่ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเกิดในพุทธธรรม การเรียนรู้และพัฒนา เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการเกิดนำมาซึ่งความทุกข์ และตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ เราจึงจะสามารถเข้าถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเกิดในมุมมองของพุทธธรรมได้ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราท้อแท้สิ้นหวังกับการเกิด แต่ทรงชี้ให้เห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นโอกาสอันประเสริฐยิ่ง เป็นเสมือนเพชรเม็ดงามที่หาได้ยากยิ่งกว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรืออยู่ในอบายภูมิ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ทำให้เรามีโอกาส การเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมและสร้างกรรมดี ชีวิตนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้ชดใช้กรรมเก่า ที่ได้ทำไว้ทั้งดีและชั่ว และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างกรรมใหม่ที่ดี อันจะนำพาไปสู่ความสุขและความเจริญยิ่งขึ้นไปอีก เราสามารถใช้ชีวิตนี้เป็นโรงเรียนใหญ่ เพื่อเรียนรู้จากผลของกรรม และปรับปรุงแก้ไขการกระทำของตนให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร สะสมบุญบารมี สร้างคุณงามความดี เพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางอันยาวไกลในสังสารวัฏ และเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น การเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเห็นแจ้งสัจธรรม การเกิดเป็นมนุษย์เป็นโอกาสที่เราจะได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมคำสอน ได้พิจารณาไตร่ตรองด้วยปัญญาของตนเอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจในอริยสัจสี่ เห็นแจ้งในหลักไตรลักษณ์ เห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราเห็นความจริงเหล่านี้ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็จะเริ่มคลายความยึดติดในสิ่งต่างๆ และมองเห็นทางแห่งการพ้นทุกข์ การเกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม นี่คือจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุด การเกิดเป็นมนุษย์ เป็นโอกาสทองที่เราจะได้ปฏิบัติธรรม เจริญตามอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งสามารถสรุปรวมได้ในไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา
สมาธิ การฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก การเจริญสติปัฏฐาน การทำสมถภาวนาเพื่อให้จิตสงบเป็นหนึ่ง มีกำลังที่จะพิจารณาธรรม
ปัญญา การเห็นแจ้งตามความเป็นจริง การรู้เท่าทันกิเลส การพิจารณาเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จนสามารถถอนอวิชชาและตัณหาออกจากจิตใจได้ในที่สุด การเกิดเป็นโอกาสอันประเสริฐในการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ไม่ใช่การเกิดมาเพื่อเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีจุดหมาย แต่เป็นการเกิดมาเพื่อค้นหาทางออกจากวงจรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เพื่อยุติความทุกข์ทั้งปวง และเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง ห้า เป้าหมายสูงสุด การดับทุกข์และเข้าถึงนิพพาน เมื่อเราเข้าใจจุดประสงค์ของการเกิดว่า คือการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพื่อหลุดพ้นจากทุกข์แล้ว เราก็จะเห็นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนา นั่นคือ การเข้าถึงนิพพาน นิพพานคือสภาวะที่ปราศจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง เป็นความสงบเย็นที่แท้จริง เป็นอิสระจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการเกิด ไม่มีการตายอีกต่อไป การดับตัณหา อวิชชา และอุปาทาน นิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะแห่งจิตที่ดับเหตุแห่งทุกข์คือ ตัณหา อวิชชา และอุปาทานได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อตัณหาดับ ความอยากต่างๆก็ไม่มี เมื่ออวิชชาดับ ความไม่รู้แจ้งก็หมดไป เมื่ออุปาทานดับ การยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าก็สิ้นสุดลง ทำให้จิตเป็นอิสระ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ความสงบเย็นที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดมาปรุงแต่งให้เกิดขึ้น ไม่เหมือนความสุขทางโลกที่ต้องอาศัยการปรนเปรอจากสิ่งภายนอก และเมื่อสิ่งเหล่านั้นแปรเปลี่ยนไป ความสุขก็หายไป แต่วิมุตติสุขเป็นความสงบเย็นที่เกิดขึ้นจากภายในจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนถาวร นิพพานไม่ใช่การไม่เกิด แต่คือการอยู่เหนือการเกิด ดับ และความทุกข์ทั้งปวง นิพพานไม่ได้หมายถึงการที่เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วในเชิงกายภาพ หากแต่หมายถึงการที่จิตของเราหลุดพ้นจากการปรุงแต่ง และการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า จนไม่ติดอยู่กับภพชาติอีกต่อไป แม้ร่างกายจะยังคงอยู่ แต่จิตก็เป็นอิสระแล้ว เป็นสภาวะที่อยู่เหนือความผันผวนของการเกิด การดับ และความทุกข์ทั้งปวง การเกิดมาเพื่อทำตนให้ถึงพร้อมในการเข้าถึงนิพพานนี้เอง คือความหมายอันลึกซึ้งสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ตามหลักพระพุทธศาสนา หก การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เราควรดำเนินชีวิตอย่างไร
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เกิดมาทำไม เพื่ออะไร เป้าหมายคืออะไร คำถามต่อไปคือ แล้วเราควรดำเนินชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน พระพุทธองค์ทรงเมตตาชี้ทางให้แก่เราอย่างชัดเจน ผ่านการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การมีสติและปัญญา สิ่งสำคัญที่สุดคือ มีสติ คือความระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร ให้มีสติอยู่เสมอ การมีสติจะนำไปสู่การมีปัญญา คือมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ไม่หลงไปกับความสุขชั่วคราว หรือจมปลักอยู่กับความทุกข์ เราจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างรู้เท่าทัน ไม่ติดยึด และไม่ประมาท การทำความดีละเว้นความชั่ว ตระหนักอยู่เสมอว่าทุกการกระทำของเราคือ กรรม ที่จะส่งผลในอนาคต ดังนั้นเราควรตั้งใจทำความดี สร้างกุศลกรรมอยู่เสมอ เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาไพเราะอ่อนโยน การมีเมตตาจิต และละเว้นความชั่วทุกชนิด ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดศีลธรรม การสร้างเหตุปัจจัยที่ดีจะนำมาซึ่งผลที่ดีในปัจจุบันและอนาคต การเจริญภาวนา นอกจากการทำความดีทางกายและวาจาแล้ว การเจริญภาวนา คือการพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสมถภาวนา คือการฝึกจิตให้สงบ เช่น การกำหนดลมหายใจ การบริกรรมภาวนา หรือวิปัสสนาภาวนา คือการฝึกจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง เช่น การพิจารณากาย เวทนา จิต ธรรม การเจริญภาวนานี้จะช่วยให้จิตใจเข้มแข็ง สงบ และเกิดปัญญาที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง การเห็นคุณค่าของการเป็นมนุษย์ จงตระหนักเสมอว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญ สร้างกุศล ได้ศึกษาธรรมะ ได้ปฏิบัติธรรม เพื่อยกระดับจิตใจของตนให้สูงขึ้น ให้พ้นจากความทุกข์ ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือจมปลักอยู่กับความลุ่มหลงในโลกธรรม การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จะทำให้ชีวิตของเรามีทิศทาง มีคุณค่า และนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่ปรุงแต่งจากภายนอก เจ็ด บทสรุป ความหมายที่ค้นพบและทางที่ต้องเดิน ในท้ายที่สุดคำถามที่ว่า เกิดมาทำไม จึงไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบเดียวตายตัวแบบสำเร็จรูป แต่เป็นคำถามที่นำเราไปสู่การสำรวจภายในจิตใจ การทำความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง และการค้นพบจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า การตอบสนองความสุขทางโลก หรือการสะสมสิ่งของ พระพุทธศาสนาได้ชี้ให้เราเห็นว่า เราเกิดมาด้วยเหตุปัจจัย คือกรรมและอวิชชา การเกิดมานั้นนำพาซึ่งความทุกข์ เป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นโอกาสอันประเสริฐที่จะเรียนรู้ พัฒนาตนเองและสร้างกรรมดี จุดประสงค์สูงสุดคือ ดับทุกข์และเข้าถึงนิพพาน ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนแท้จริง ดังนั้นเมื่อเราถามตัวเองว่า เกิดมาทำไม คำตอบในพุทธธรรมคือ เราเกิดมาเพื่อทำความเข้าใจในความทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ เพื่อพัฒนาตนเองด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อยุติวงจรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และเพื่อเข้าถึงซึ่งความสงบสุขนิรันดร์แห่งนิพพาน
การตระหนักถึงจุดประสงค์นี้ จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า มีทิศทาง และมีเป้าหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การล่องลอยไปตามกระแสของโลก หรือการดิ้นรนอย่างไร้ความหมาย ขอให้ทุกท่านจงนำเอาหลักธรรมเหล่านี้ ไปพิจารณาและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ชีวิตในภพชาตินี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และเพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านได้สั่งสมมา จงดลบันดาลให้ทุกท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ และที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพานเทอญ สาธุ